สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับพามาเบิงหางบั้งไฟนะครับมือนี้นะครับผม ท่องไผ่นอเทพอุดรนะครับอ้าว ลุงหลอด FC มาเจอทีมงานเทพอุดรนะครับผม หลังจาก ได้คิวได้ครับอาจารย์ ได้คิวหนึ่งเลยนะครับ เทพอุดรนะครับผม <laughs> อ่ามารอลุ้นรอเชียร์ครับเทพอุดรนะครับผม เป็นไงเฮาบั้งไฟเฮาสภาพบั้งไฟเฮาหวานบ่มื้อนี้
หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบนะครับ <laughs> เอาบั้งไฟทีมงาน เอาหวานเจี๊ยบนะครับมื้อนี้นะครับ ผมทีมงานเทพอุดรคิวแรกนะครับ ผม อ่าเริ่มนะครับบั้งแรกเทพอุดรหวานเจี๊ยบครับ รอลุ้นกันไปนะครับ ผม อาจารย์สร้างเพิ่นก็กำลังทำงานนะครับ ผมเพราะว่าเป็นเป็นบั้งแรกนะครับหา เริ่มทำงานแล้วนะครับ เทพอุดรนะครับ ผม ผู้ใดเป็น FC ก็ทารุ่นทาเชียร์ครับ เป็นคิวแรกเลยนะครับ ผมมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับทีมงานเทพอุดร รับรองหวานเจเลียบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ